สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะนีน่าจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งต้องบอกว่านีน่าใช้เองจริงนะคะแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ เมคอัพหรือสกินแคร์หรือใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่นีน่าใช้ในชีวิตประจำวันเรารู้สึกว่าสามารถช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นดีขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่น่าจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็น SEOUL STONE นะคะ SEOUL STONE คืออะไรนะคะ ง่ายๆเลยคือตัวฝักบัวอาบน้ำค่ะ ทุกคนอาจจะอึ้ง เฮ้ยทำไมมารีวิวฝักบัวอาบน้ำนะคะ ตัวนี้จะบอกว่านีน่ารู้จักได้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนรุ่นพี่เนี้ยคนหนึ่งที่บริษัทนะคะเขาได้ใช้แล้วเขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าดีมากๆ แล้วประจวบเหมาะกับการที่บริษัท SEOUL STONE เนี่ยส่งเจ้าตัวเนี้ยมาให้นีน่าได้ลองใช้นะคะ แล้วพอนีน่าได้ใช้เองจริงๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงคุณสมบัติให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะก็ข้างในจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ ให้เห็นจริงๆว่าใช้จริงๆนะคะ ยังมีน้ำอยู่ข้างในเลยนีน่าถอดออกมาให้ดูนะคะ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะคะ ดีกว่าฝักบัวปกติที่เราใช้ยังไงนะคะ หลักๆแล้วมี 5 ประการด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะคือเรื่องความดันน้ำค่ะ จะช่วยเพิ่มความดันน้ำหรือแรงดันน้ำได้ 30-200% จากฝักบัวปกติที่เราใช้กันนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วมันก็เกี่ยวกับแรงดันน้ำที่บ้านถูกมาแบบเครื่องปั๊มน้ำดีไม่ดีอะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งแรงดันน้ำเนี่ยก็มีส่วนด้วย แต่ตัวเนี้ยก็จะช่วยด้วย คือถ้าพูดง่ายๆก็คือสมมติถ้าบ้านนี้มีแรงดันน้ำเท่ากันหมดแต่ใช้ฝักบัวต่างกัน คือฝักบัวอันนี้กับฝักบัวปกติเนี่ย ตัวนี้จะได้น้ำที่แรงแล้วก็ไกลกว่า เนื่องจากว่าตัวรูตรงนี้ค่ะจะเห็นเลยว่ามันจะมีรูเล็กๆเยอะๆ แทบไม่เห็นรูเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณมากกว่า 250 รูด้วยกัน ถ้าเทียบกับฝักบัวธรรมดาเนี่ยจะมีตั้งแต่ 20-50 รูไม่เกินนั้นนะคะ ด้วยความที่รูมันเล็กนะคะ ถ้าเทียบก็คือเวลาเหมือนเราใช้สายยางฉีดน้ำอะค่ะ ถ้าเราใช้นิ้วเราไปปิดตรงหัวฝักตัวสายยางใช่ป่ะน้ำที่ออกมามันก็จะแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรามีอะไรตัวกั้นแล้วก็เปิดรูให้มันเล็กมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้หลักการเดียวกันนะคะ ดังนั้นทำให้เราสามารถประหยัดน้ำได้มากขึ้น เพราะว่าแรงน้ำมีมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่2ค่ะคือเจ้าตัวนี้นะคะมีหินนะคะ ทั้งหมด3สีด้วยกัน ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นสีออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็จะมีสีดำแล้วข้างในจะมีหินสีขาวนะคะ ซึ่งหิน3ชนิดนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยนะคะในการลดคลอรีนในน้ำนะคะที่ออกมาทำให้ ผิวของเราดีมากยิ่งขึ้นนะ ผมของเราเนี่ยก็จะเสียน้อยลงนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วช่วยในเรื่องภูมิแพ้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่3นะคะคือน้ำที่ออกมาเนี่ยอย่างที่น่าบอกว่ามันแรงก็จริง แต่ว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยเป็นน้ำที่เขาเรียกนุ่มอ่ะคือเดี๋ยวนี้น่าจะทำให้ดูว่ามันนุ่มมาก คือมันไม่แรงแล้วมันแบบมันไม่ใช่ว่าทำให้เขาเรียกอะไรเจ็บ ตัวเจ็บหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันจะเป็นน้ำที่แรงแต่ว่ามีความแบบอ่อนโยนมากๆนะคะ จึงทำให้เราเหมือนแบบเราได้สปาร่างกายไปในตัว เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไอออนประจุลบนะคะทำให้ เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเหมือนได้พักผ่อนมากยิ่งขึ้น ข้อที่4นะคะ คือสามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากๆ คือ หลายๆคนอาจจะเห็นตรงนี้นะ ก็คือเราสามารถแกะออกมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนกับฝักบัวปกติได้เลยทั่วไปได้เลย เปลี่ยนง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ คือพลาสติกที่เขาใช้นะคะ เป็นพลาสติกอย่างดี เขาเรียก ABS นะคะ ก็คือทนทานนะคะ เวลาหล่นอะไรเงี้ยก็แตกได้ยากนะคะ ทั้งหมด 5 ประการนะคะ ก็เป็นคุณสมบัติที่แบรนด์เคลมนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะไปทำให้ดูนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดีกว่าฝักบัวปกติยังไงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนีน่าก็มาอยู่ในห้องน้ำของนีน่าเองแล้วนะคะ เดี๋ยวนีน่าจะมาเปลี่ยนเจ้าตัว SEOUL STONE ให้ดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวน่าจะมาทดสอบให้ดูก่อนว่าฝักบัวปกตินะคะ แรงดันน้ำของนีน่าเนี่ยมากน้อยขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้นะคะก็จะเห็นว่าแรงดันน้ำจริงๆถามว่าแรงมันก็ไม่ได้แรงมากนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะย้อยตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ง่ายมากๆนะคะ นีน่าก็แค่หมุนเจ้าตัวฝักบัว ซึ่งปกติเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ว่าเราสามารถหมุนออกได้นะคะ นี่พอเราหมุนฝักบัวออกนะคะ มันก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ให้เราใส่ฝักใหม่เข้าไปได้ สิ่งที่นีน่าต้องทำนะคะ ก็แค่เอาเจ้าตัวนี้หมุนเข้าไปในเกลียวนี้เท่านั้นเอง เสร็จแล้ว <laughs> ติดตั้งง่ายมากๆนะคะ มาเปิดกันเลยดีกว่า 1 2 3จะเห็นได้เลยนะคะว่าแรงดันน้ำนี่แรงมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าพอจับดูแล้วคือมันไม่เจ็บเลยอะ่ะ คือมันจะเป็นน้ำเส้นเล็กๆเบาๆ สวยๆ อย่างที่น่าบอกนะคะว่ามันเหมือนเราทำสปาเลยเวลาเราอาบด้วยเจ้าตัวนี้ นี่นะคะก็จะเห็นเลยว่า น้ำเนี่ยมันขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ แล้วมันก็ผ่านหิน ทุกสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีดำ แล้วก็สีขาวที่อยู่ข้างใน ชัดเจน โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูนี้นะทำการทดลองแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าด้วยแรงดันน้ำเท่ากันนะคะ สถานที่เดียวกันห้องน้ำเดียวกันเป๊ะเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนฝักบัวนะ เห็นความแตกต่างชัดเจนว่าเจ้าตัว SEOUL STONE เนี่ยจะทำให้น้ำของเราเนี่ยแรงมากยิ่งขึ้น เจ้าตัวนี้เนี่ยเขารับประกันความพึงพอใจนะคะ บริษัทเนี่ยเขายินดีคืนเงินภายใน 30 วัน สมมุติถ้าเรา รู้สึกว่าเราซื้อมาแล้วเราไม่พอใจในสินค้านะคะแล้วก็ยังมีใบรับประกันนะคะอยู่ในกล่องทุกกล่องนะคะอย่างนี้จะรับประกันสินค้านะคะ1ปีเต็มนะคะสมมติถ้าฝักบัวเรามีปัญหาเกี่ยวกับการอุดตันอะไรเงี้ยก็สามารถไปเปลี่ยนหรือว่าไปซ่อมได้นะคะแล้วก็อย่างที่3นะคะเกี่ยวกับการบำรุงรักษานะคะเจ้าตัวหินต่างๆเหล่านี้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ในฝักบัวเนี่ยเราสามารถถอดออกมาได้ทุกส่วนนะคะแล้วก็ออกมาทำความสะอาดได้เลยแต่ว่าสมมุติถ้ามีการอุดตันเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวรูอะไรเงี้ยมันน้ำมันไม่ออกเนี่ยวิธีการแก้นะคะก็คือให้เราเปิดน้ำแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยปาดตรงรูที่มันมีการอุดตันเกิดขึ้นนะคะน้ำก็จะออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ามันยังไม่หายอีกเนี่ยก็สามารถถอดออกมาได้อย่างที่น่าบอกแล้วก็มาทำความสะอาดนะคะทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นสู่สภาพปกตินะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตัวหินที่อยู่ข้างในเนี่ยควรเปลี่ยนทุกๆปีนะคะก็คืออายุการใช้งานของมันเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ1ปีนะคะก็ควรจะเปลี่ยนหินข้างในนะคะตอนนี้หลายๆคนอาจจะอยากทราบราคาแล้วก็สามารถสั่งซื้อยังไงได้บ้างนะคะ890 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับหัวฝักบัวตัวนี้นะคะส่วนช่องทางการซื้อนะคะสามารถเข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์ของเขาโดยตรงนะคะนั่นก็คือ www.seoul นะคะ -stone.com นะคะเดี๋ยวนะขึ้นให้ดูด้วยนะคะส่วนบทสรุปของนีน่าเองนะคะว่านีน่าพึงพอใจมากขนาดไหนนะคะอย่างตัวนีน่าเองตอนนี้เนี่ยใช้มาประมาณแบบไม่กี่อาทิตย์นะคะแล้วนีน่าก็ยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนในเรื่องการ ช่วยเรื่องผิวหรือเรื่องผมนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนมากที่สุดแล้วก็สิ่งที่พึงพอใจมากที่สุดนะคะคือณตอนใช้อันนี้พูดจริงๆคือเวลาใช้รู้สึกดีมากๆนะคะสระผมเนี่ยคือแบบน้ำมาแบบเต็มที่นะคะสระผมได้สะอาดนะคะแล้วก็ไม่เจ็บหนังศีรษะแน่นอนอันนี้คือ ความพึงพอใจที่น่าได้รับจริงๆนะคะจาก SEOUL STONE นะคะงั้นวันนี้นะคะนีน่าขอลาไปก่อนนะคะก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่ได้แชร์บอกต่อเพื่อนๆหรือว่าแฟนเพจของนีน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ติดตามนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะคะ IG หรือว่า www.ninabeautyworld.com ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ